บรรยากาศดีคัก
บึ้มบึ้มเครื่องเขาเห็นที่ไหน
สวยงาม
ที่ไหนล่ะ
อันนี้ อาจารย์ครับผม พากันย่างไปกินข้าวครับ หาหยัง
เดี๋ยวยังไปกินว่าไหนยังซอกแซกซอกแซกลงหัวไปอีกต้องไปบ่ไหวตื่นเข้ามาจนแจ้งเนาะ
เขาเรียนนี่เนี่ย
วันนี้มันน้ำหากัน เออผมว่าจงสาวเลย
เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันยามเช้าครับ
เช้าอยู่นี่ครับสองค่ำหมดแล้วเดี๋ยว เงินถึงบ่
สวัสดีทักทายพี่น้องทาง
ไม่ใช่บ่ไร
ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งสปปลาวนำครับ บรรยากาศ เกือบ2 โมงแล้ว สถานที่อบรมนะครับ Smart Life แล้วก็
เอา คนที่เล่น
จูนระบบนะครับ
ที่ใด
นู่นครับที่กลางเต็นท์นะครับ
นี่ก็แดดเที่ยงๆได้กินโต้ถามมันอยู่ว่าฝนตกบ่
ดูพี่น้อง ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีอีหลีครับ มาเที่ยวกันได้เด้อครับ วังเวียงนะครับ การเดินทางสะดวกแล้วพี่น้องครับ ทางหลวง ก็มาถึงวังเวียงครับ รถไฟก็ถึงหลวงพระบางครับ การเดินทางสะดวกสบายแล้วครับ หมอก สวยงามอีหลีครับ ดู นี่บริเวณข้างๆเลยนะครับ ที่เราจะมาทำการอบรมนะครับ อบรมสัมมนาครับ สวยงามมาก เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนนะพี่น้องครับ มาหน้าฝนก็เจอฝนแล้วครับ หมอกเต็มแล้วครับหมอกออกแล้ว งามอีหลี อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ว่าวันนี้ อาจารย์ทั้ง 3-4 ท่านจะพาผมไปกินอะไร แก้ว
มาแล้วมันบ่
สวัสดีครับ วันนี้
นั่นถอด
ยังบ่ได้
ที่
ยังบ่ได้ มั่งโตมาเห็นสามทางครับ
วันนี้เราจะมาชิมกาแฟของประเทศลาวนะครับ
โอ้
กาแฟดาว
ดาวคอฟฟี่
ดาวคอฟฟี่นะครับ
โอ้ดังอยู่ไทยอยู่ดูนี่ กาแฟดาว
ยัง
อันเงี้ย
นี่โรงแรม
บ่
นี่
คันเอาลงมืออื่นก็อยากให้เขาฮู้หลายๆคนหั่น
เอาอาจารย์ ชิมดู
เอามืออื่นก็ลง
เนาะ
แม่
แซ่บอยู่อ่ะชิมดู
มื้อนี้ลง ทฤษฎี
เออ
เออ
ใช่ได้
มื้ออื่นแล้วสิเอาไปตั้ง
ใช่ได้ บ่หวานปานใด
มื้อนี้ยังไปตั้งจุดปฏิวัติ
บ่หวาน
เดี๋ยวดู
ของ
จานประดับ
แน่นั้นนี่แหละ เทอร์โบนาโค้ง
อันนี้เป็นกาแฟของทางสปปนะครับพี่น้องครับ
เพิ่นออกแบบให้
ดาวคอฟฟี่
เทอร์โบแปรผัน
เจ้าโน้ตบุ๊กมานำบ่ก่อน
เทอร์โบแปรผันหัวหน้าโค้ง
เก็บสังขารเจ้าของก็หอบมายากแต่ว่าสิหอบหยังมาได้เนาะ
ของไทยของไทยเห็นไหม
ไอ้ก้อยกิ
มันเก็บแอวอยู่
นโอวัลตินหวะ โอวัลตินก็มี
อ๋อยังกาแฟแหละ
จวดดู
ฮะ
กาแฟแหละ
วะ
แต่สังขารตัวเองก็หอบมายาก
เอาไอ้ เจ้านั่งเจ้านั่งมันเจ็บเอวเจ็บเอว
แผนกส่งกาแฟ
เอา
เดี๋ยวย่านขาลอย
ให้น้องบริการกันเอา
เป็นไง
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
สะอาด
ผู้คักแน่ไหม
บ่เอาจอกสีขาวก็ได้ บ่เอาจอกสีขาวก็ได้
เดี๋ยวทากินข้าวกันก่อนเนาะ
แก้วขาว
อาจารย์ อยู่เฮือนของอาจารย์
กันคอน
คอน
อาจารย์คอน
คอนอิเล็กทรอนิกส์
อันนี้ก็อาจารย์สุรเดชครับอาจารย์อยู่ที่ไหนนะอาจารย์
นครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงเวียงจันทร์อาจารย์เป็นผู้ผลิตตู้ลำโพงเนาะSLD
SLD Sound
แล้วก็เป็นตัวแทนของลำโพง BT จากเมืองไทยนะครับ
อยู่สปปลาว
ก็ลาวผู้เดียว
นี่ครับ รายใหญ่ของสปปครับนะ
ได้ลิขสิทธิ์ผู้เดียว
เพียงผู้เดียวนะอยู่ลาวเป็นผู้นำเข้า
ตัวแทนใหญ่นำเข้านะครับ ตู้ไอ้ดอกลำโพง BT นะครับ ปวดเอวอาจารย์
อยู่บ้านบักคอน
เจ็บเอว
เจ็บเอวเหร
ย่างไก่ บ่ได้ย่าง
อย่าว่าเลย
วันนี้เรามาถ่ากินข้าวอยู่บ้านอาจารย์นะครับ
แล้วเราก็กินข้าวก่อน
เคยเห็นแต่ตู้ลำโพงแบบนี้ มาให้เป็นงานไกลขนาดนี้
เดี๋ยวฝาก
เอาก็ต้องวางผ้าอย่างนี้ด้วยเนาะ
เช็ดมือเช็ดมือ
เช็ดมือบ่ มาเดี๋ยวให้อาจารย์กิโต้
อ๋อ ได้เดี๋ยวกลับนี่แหละเดี๋ยวไปทำ
อธิบายอาหารการกินของพี่น้องทางวังเวียงเนี่ย
การมันก่อน
อ๋อ
อ่ะแนะนำเลยครับอาจารย์
เมนูอันนะทมิตอันนี้เขาห้องว่าปลาจืน
เออได้เดี๋ยวกลับไปก่อน
ปลาทอดเนาะ อันนี้เป็นอาหารประจำเป็นปลาสดๆจากอัน
เดี๋ยวกลับไปก่อนเดี๋ยวกลับไปก่อน
ทุ่งนา
อ่า
อันนี้เป็นหมกไข่อยู่ทางนั้นเขาห้องว่าจังใดล่ะ
โน้
จักแล้ว
อันนี้ น่าจะเป็นสลายนะ
สลาย
สลายในน้ำ
ไข่
น้ำจืดน่ะนะ
แม่น
น้ำบ้านเฮานะ
แม่นแม่น
ถ้าบ้านเฮาก็เป็นเผา
อ่า
บ่แม่นคนละอันกันเลย
แม่นบ่
แม่นคนละอันกัน
ไม่เหมือนกันนะ
อันแล้วเนี่ย
อันนี้เขาห้องว่าอันน่ะอะไรก็ ลืมซื้อแล้วนี่ ลืมซื้อละอันนี้ อันนี้เป็นหยังเนาะอ้าย ลืมซื้อเลย
คะแนนบอล
เออ
โอ้
มกบอลมกบอล
มกบอน
บอลขั้นนี่แหละบอล นี่แหละเพิ่นเอามา แต่มันมีวิธีเฮ็ดมันไหน
นะ
เอามากินซื่อๆนี่ขั้นได้
อ๋อ
เออมันต้องมีวิธีเฮ็ดมัน
มาตัวนี้
อันนี้ก็คืออันน่ะวัวเลือดวัวเลือดเพิ่นเอาอันน่ะใส่หมูน่ะใส่หมูตัวใส่ใหญ่น่ะแล้วก็ เอาอันน่ะเลือดอันน่ะ ผสมเครื่องผสมสมุนไพรแล้วก็
แล้วก็ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไป
อ๋อ
แล้วก็ไปต้มกิน
มาตัวนี้ นี่ครับ
อันนี้เขาห้องว่าซุปผักหนอกซุปผักหนอกผักหนอกแล้วก็มีอันบักปีเพิ่นซอยใส่นี่โอ้แซ่บแซ่บอันนี้
แซ่บ
ต้มกระได
อ่ะนี่ครับ
อาหารบ้านๆอาหารของวังเวียงเลย
ของ วังเวียงนะครับ
แม่นเลย
มาฮอดแล้วพี่น้องครับ มาฮอด มาฮอดได้ชิม
อย่ามาฮอดเถอะเว้ย
อ๋อยังมาฮอดอีกเหรอ
ยังบ่ฮอดอีกบ่นี่
โอ้
ยัง
ฮอดแต่อยังเดียวเลยเนาะอาจารย์เนี่ย เอาลงมือทาน แซ่บบ่อาจารย์แซ่บบ่
มาเด้อกินกันเด้อ
ทักหลาย ครับ
นี่ เอากินข้าวก่อนครับผม
ล้ำกันมาก